มาวันนี้เราจะมาเปิด
ไปเลยจ้า
วันนี้เราจะมาเปิดอ่า
เอวยืดครับต้นจับ
เอวยืดคอตตอนนะคะ ป้ายจับมือนะคะ ลูกค้า
มาเลยจ้าดู
สองแปด
ราคาพร้อมไป
สองแปด
ราคาปกติอยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาทนะคะลูกค้า
ลูกรีวิวเหลือสองพันหก
ลูกรีวิวเหลือ สองหกค่ะ ได้ยินไหมเอ่ย
รีบแอปเลย
ได้ยินอ่ะเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวหนูเอา
ซีตัวจริงเขาจะรู้เลย โยนไปก่อน
เทปอยู่ไหน
อันนี้ไม่ค่อยได้หรอกวาง
เออ อันนี้มันเล็กไง
มาดูกันว่ามีอะไรมั้งแต่รู้สึกว่า
ป้ายจับมือค่ะ
เลนินเยอะมาก นี่เลนินตัวแรก โอ้เลนิน
ได้ไหม นี่ก็ใช่ใช่ไหม
นี่เลนิน
ลูกค้าฝากกันกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ แม่แม่ป้ายจับมือนะคะลูกค้า
เดี๋ยวค่อยเล่นอ่ะเดี๋ยวค่อยเล่นนิน
อ่ะเดี๋ยวพี่แยกให้ก่อน
พี่แยกให้
วันนี้ก็คือ มาเปิดกางเกงให้กันเลยค่ะ แม่เอาไปใส่กันร้อน
อืมลูกค้าเลนิน
ใส่อยู่บ้านผู้ชายผู้หญิงได้หมดเลยได้ทุกโอกาส
ได้
ไปไหนก็ได้ดูเรียบร้อยด้วยนะคะ มา เริ่มกันเลยค่ะลูกค้า อยากดูแบบไหน ถ้าสมมุติว่า
ปลายนี่บอกเลยเขาทำมาอย่างดีเลย
ใช่ลูกค้าผ้าดีมากนะคะ แล้วก็
ไม่คิดเลยดูดิ
ถ้าลูกค้านะคะ
หอม
สนใจสินค้าตัวอื่นก็ inbox นะคะ
บอกมาได้เลย
อันนี้หนูกำลังเปิดเอวยืดนะคะ ป้ายจับมือค่ะลูกค้า
เดี๋ยวยืดป้ายจับมือคัตตอนนะจ๊ะเป็นลินิน
ป้ายจับมือนะคะลูกค้า
คัตตอนลินิน
ขายาว
ใช่ขายาวคัตตอนลินินจ้า
มา
สวยมาก
เปิดกันให้ดูทุกตัวค่ะแม่ ขายาว
นี่สามจ้า
รวม ผ้าเนาะมีสามผ้าเนาะพี่
อ่า
อ่ะ ลูกค้า
ไอ้มีคัตตอนกับเลนิน
สีจึ้ง
มีสองพายคัตตอนกับเลนินจ้า
นี่ค่ะ อ๋อสองผ้าสองผ้า ลูกค้าขายาวนะ สี colorful นะคะคละสีกันไปจ้ะแม่ สีพื้น สีน่ารัก สีลูกกวาด มีทั้งหมดค่ะขายาว
ยังไม่โชว์เลนิน
อุ้ยชอบ ฉันชอบ สีอัมปู ขายาว ลูกค้า สีชมพูน่ารักมาก
มาก โคตรใหม่เลย
ใช่ผ้าใหม่มากนะคะลูกค้า
ไม่จัดประหลัดบอก
ราคาปกติอยู่ที่สองแปดนะคะ ลูกค้าลูกรีวิวเหลืออยู่ที่สองหกค่ะ แม่แม่รีบ เอฟ กันเร็ว เอาไปใส่กันแดด โอ้โห ร้อนไม่ไหว ตอนนี้ออกไปข้างนอก ถ้าไม่ใส่ขายาวแขนยาวก็คือแบบ
ไม่ไหวเลย
ไม่ไหวจริง
ร้อนจัดประหลัดบอก
ขายาวนะจ๊ะแม่ขายาว ป้ายจับมือค่ะลูกค้า
อ่า
เน่ สีขาวใส่กับชุดอะไรก็ได้ อันนี้ cotton ค่ะ อุ้ยลูกค้าสีแบบเล่นสงกรานต์ได้เลยได้เลยลูกค้า
เอาฟ้า
สีแบบสว่างสว่าง กันแดดได้ ตอนนี้คือแดดร้อนมากลูกค้าขับรถขับราออกไปข้างนอกต้องขายาวแขนยาวแล้วล่ะ สีขาวค่ะ
เดี๋ยวนี้ไปแล้ว
ไม่งั้นไม่อะไม่ไหวลูกค้า ไม่จริงจัง ฝากกันกดไลค์กดแชร์หนูด้วยนะคะแม่แม่ลูกนี้ลูกรีวิวรับไปลดสองร้อยค่ะอุ้ยขอโทษ
ได้
ลูกรีวิวลดสองร้อยนะจ๊ะวันนี้มาเปิดกัน มีผ้านิลินนะคะแล้วก็อ่า
ตัดต้น
คัตตอนลูกค้าขายาวเนาะ
เอาไปตอนทุกตัวมา
มาเดี๋ยวหนู
จับไปดู
หนึ่งเยอะมากสองจ้าสามค่ะแล้วเดี๋ยวหนูก็จะหมุนแล้วหนูก็จะวิ่งหนีเลยนะ
สี่ อ่าอ่าฟังนู่น
<laughs>
อ่าฟังฟัง เลยนี่นะจ๊ะ
นี่ค่ะลูกค้าสีส้มจ้ะแม่ สีส้ม
น้ำตาลเปล่า
อะไรนะพี่
น้ำตาลไหม
เขาเรียกสีอะไรสีน้ำตาลเหรอ สีน้ำตาลเหรอ
สวย
สีเขาเรียกว่าสีส้มอิฐ
อ่ะ
ส้มอิฐ
ไม่
น้ำสีกับน้ำ
ไม่รู้ไปละ
เชื่อหนูส้มอิฐ <laughs> ไม่รู้สีอะไรอ่ะ
แขวนด้วยแขวนด้วย
นี่ไงหนูไปนี่ สีน้ำตาลอันนี้อันนี้สีน้ำตาลอันนี้สีน้ำตาล อันนี้สีอะไรอ่ะ สีเทามั้ง ลูกค้าดูสีเอาเองนะแม่ค้าตาสวยค่ะ ลูกค้า ดู ความผ้าความจึงแม่ราคาลูกหนึ่งสองแปดวันนี้ลูกรีวิวเอาไปสองหกค่ะ ใครเอฟทันเอาไปนะคะแม่นี่จ้าสีฟ้าวิสีลูกกวาดน่ารักมากหนูชอบ นี่ สีชมพูค่ะลูกค้าไปไปต่อ
รอแล้ว
ไปต่อไม่รอแล้วนะ
อันนี้เลยนี่นะจ้าไปแล้วทุกตัว
เปิดกันทุกตัวนะคะลูกค้าหนูเปิดทุกตัวนะ ดูกันได้เลย โชว์ความเรียว
ไปจับมือนะลูกค้า
ป้ายจับมือค่ะลูกค้า
ก็ไม่
ขายาวนะคะป้ายจับมือขายาวจ้า มีทุกสีเลยลูกค้าชมพู เขียว ดูดิลูกค้าสี colorful มากอยู่ด้านหลังหนูขึ้นให้ดูด้านหลังเลยเดี๋ยวเราแขวนโชว์กันนะคะแล้วเดี๋ยวตอนจบหนูจะไล่หน้าผ้าให้ดูอีกทีนะคะว่า มีแบบไหนบ้างนะจ๊ะ
มั่ง
มา
จัดไป
อากาศวันนี้หนูบอกเลยค่ะว่า ร้อนมาก แม่เอาไปใส่กันแดดเผื่อขับซิ่ง
ร้อนจริงนี่สวยมาก
สวยนะเออจึ้งนะแม่ เฮ้ยดูขอถือ ลูกค้าน่ารัก มาหนูสวมให้ดู อันนี้น่ารักก็สีน่ารักมาก อุ้ย กางเกง กางเกงขายาวเกินไปค่ะ
เราเตียงเกินไปเปล่า
กางเกงขายาวเกินไปค่ะ ลูกค้า ไหนกล่องอะ
อ่านี่ สีเดียวกัน
น่ารักมาก
คนละสีคนละสีมา
ดูดิคุณมันหลวมจังไปลูกค้าน่ารักนะ ความเจิง ไปต่อ อันนี้เป็นลูก ไม่ใช่ลายลูกไม้ลายดอกไม้
ไซส์ใหญ่ไหมคะ
ลูกค้าเป็น
ใส่ประมาณนี้
เอวยืดได้ทั้ง
เอวยืดได้หมดเลย
คละไซส์
ผู้ชายผู้หญิง คลาไซส์ค่ะลูกค้า
ใส่ใหญ่ใส่เล็กใส่ใหญ่หมด
เล็กใหญ่ใส่ได้หมดค่ะ ลูกค้าเป็นเอวยืดเนาะดูดิลูกค้าดูของหนู มันยืดนะลูกค้า ใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยค่ะ ดู ความ เชือกเชือกมีอยู่นะลูกค้าไม่หายไปไหนนี้ผ้าสะอาดนะคะ ลูกค้าป้ายจับมือเนาะตัวนี้เป็นขายาวค่ะ
สวยมากเนี่ยเดินตรงกลาง
ใส่ให้คนจำไง
คาวบอยตัวนั้น
เออใช่รองเท้าหนังหน่อยเอาเลย
<laughs> เออ
นี่จ้ะลูกค้าสีขาวค่ะ เอางั้นพี่แยกไว้ก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้
สวยมาก
โหดูสีผ้าดูยากมากเลยอ่ะ
สวยเลยตัวนี้
อีแม่ค้าก็ตาถั่วด้วย <laughs> ลูกค้าสีน่ารักมากแบบคละๆกันไปเลยค่ะ หนูชอบสีแบบลูกกวาดลูกกวาดอ่ะมันน่ารักมากเลย
อ้าว
เห็นไหมลูกค้าด้านหลังเขาโชว์ผ้ากันแบบ หลายๆสี
สวยมาก
ข้อดีของเอวยืดนะคะ ลูกค้าไม่ต้องวัดไซส์ด้วยก็คือมันเอวยืดเนาะเท่าไหร่มันก็เข้าตัวเลยลูกค้า
อ่าต้องวัดใส่
ใช่แล้วก็ใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยค่ะ ลูกค้า สวัสดีแม่ๆที่เข้ามาใหม่ในไลฟ์ด้วยนะคะ ถ้าใครยังเพิ่งเข้ามาชมนะคะ อยากดูสินค้าตัวอื่นเพิ่มเติมนะคะ ในร้านของเรานะคะ สามารถ inbox หาเพจได้เลยนะคะ เดี๋ยวมีพี่แอดมินให้บริการอยู่นะคะ แล้วก็ในตัวงานของสินค้านะคะ ก็จะมีหลากหลายประเภทเนาะลูกค้าอยากดูตัวอย่างของงานไหนนะคะ สามารถแจ้งในไลฟ์ได้เลยนะคะ หรือว่าอยากดูอะไรเพิ่มเติมนะคะ เราจะมีการอัปเดตใน Open Chat หนูฝากด้วยนะคะ
โคตรสวย
ฝากใน Open Chat ด้วยเพราะว่าเราจะมีการอัปเดตสินค้าก่อนจะรีวิว ก่อนจะขึ้นของลงของเรามีอัปเดตให้หมดอยู่ในนั้นเลยนะคะ ลูกค้าจะได้ไม่พลาดด้วยนะคะ มาก่อนได้ก่อนโอนก่อนเอาก่อนค่ะลูกค้า เพราะว่าของลงแป๊บเดียวคือหมดบางทีหมดกลางอากาศเลยลูกค้า ยังไม่ถึงก็หมดแล้วนะแม่ รีบๆกันนะ
ส้ม ชาอดเลยจ้า
ช้าอดเลยใช่ช้าก็คืออดเลย ช้าปุ๊บอดปั๊บจ้ะ เพราะว่า ใครไวใครได้เนาะ สีขาวค่ะ
นี่
ได้ยินเสียงหนูไหมอ่ะลูกค้า
ไม่ได้ยินก็ร้อง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เช็คด้วย พูดไปแล้วแต่ไม่เป็นไรหรอกถ้าไม่ได้ยินยังไงก็ได้ยินในนั้น
ลูกค้าก็ตอบ
เพราะว่าหนูเสียงดังมาก
ลูกค้าบอกจะหมดกระสอบอยู่แล้ว
อะไรนะพี่
จะหมดกระสอบอยู่แล้วเพิ่งถามลูกค้าบอก
<laughs> ได้ยินอยู่แล้วแหละหนูแหกปากขนาดนี้
เราได้ยิน
มาค่ะลูกค้า
จ้ะ
เยอะมากลูกค้าในหนึ่งกระสอบคือแบบ ผ้า ดีบอกเลยตรงปกลูกค้าไปยังไงไปอย่างนั้นค่ะลูกค้าลูกค้าไม่อยากได้ลูกรีวิวนะคะอยากเลือกลูกเองนะคะก็สามารถเลือกลูกได้นะคะไม่ได้ห้ามหันหน้า ห้ามหันตูดให้ลูกค้าดู
อืม ตัวนิดเดียว
หนูหายไปกับผ้าแล้วค่ะมาค่ะลูกค้า
นี่นะจ๊ะ
ดีนี่ดูลูกค้า หลายตัวมากหนูเล่นไปรอบนึงแล้วนะ นี่
ตัวเลยไม่เก็บ
สวยอะเขาเรียกว่าสีอะไรอะพี่เหลืองไข่เหรอ
เหลือง
สวย น้ำตาล แม่ค้าพูดสีพี่เดี๋ยวถือสานะตาแม่ค้าเห็นเป็นสีนี้แหละ <laughs> นี่ค่ะลูกค้า เนี่ยหนูชอบสีอย่างเงี้ยลูกค้ามันน่ารัก แต่งตัวง่ายด้วยนะคะ นี่ แม่แม่คอมเมนต์มาคุยกับหนูได้นะเดี๋ยวหนูเหงา
หนูอยาก
<laughs> สรุปลูกค้าถามว่า
หนูอยากพูด
ใช่ลูกค้าถามว่า กินข้าวหรือยังคะ ลูกหัวเปียก ลูกค้า เอฟ เถอะจากสองแปดลูกรีวิวเหลือสองหกกำไรไปอีกสองร้อย นี่ค่ะ สวยมากลูกค้าเห็นปะคือเราแบบ ใส่เสื้อแบบสีเรียบๆใส่กับกางเกงสีสีแบบอะไรก็ได้อะมันง่ายมากๆแล้วก็ดูเรียบร้อยด้วยนะคะลูกค้าไม่ว่าจะไปวัดไปเที่ยวอยู่บ้านขับรถอะไรใส่ได้หมดเลยแล้วก็ใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายด้วยค่ะลูกค้าข้อดีเอวยืดไม่ต้องแบบจะใส่ได้ไหมจะอะไรได้ไหมเนาะเพราะว่ามันเป็นทรงแบบใส่สบายนะคะแล้วก็รัดเข้าเอวตามตัวค่ะ ครีม นี่ค่ะอันนี้เป็นสี ขาว เห็นไหมลูกค้าดูด้านหลังความ colorful ความแบบ มีสีเยอะมาก
ทำ
กางเกงมันคือความยาวปกติใช่ป่ะพี่ หนูน่าจะตัวเล็กเกินไป
เออเตี้ยเกินไป
มิน มินมิน มินขอยืมโทรศัพท์
ลูกค้ารับเหรอคะ
ลูกค้ารับรีวิวขอบคุณคร
ขอบคุณคั
บ
ไม่ฟังครับ
่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่พี่ฟังเลยครับ
ลูกค้า
พระ
สวยเจิ้งสวยเจิ้ง เอาไปหนึ่งท่า
นี่ตัวจับขาไม่ผิดหวัง
สวยจริง ลูกค้าดูความ colorful ได้เลยว่าแบบสวยมากสีหลายสีลูกค้า เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวพอตอนท้ายเดี๋ยวเราจะให้ดูผ้ากันอีกทีใกล้ๆกันเนาะลูกค้า นี่ค่ะ นี่ หนู ลูกค้ามันเอวเอวมันเป็นขายาวแบบจริงใจแล้วคือหนูตัวเล็กใช่ไหมหนูต้องตาแบบเนี้ย สวย ลูกค้า ความผ้า ความสะอาดคือ เนี่ย ลูกค้าเอาไปอ่ะ เอาตรงๆเลยนะ เอาขึ้นไม้ได้เลย แต่ถ้าแบบว่า หนูแนะนำให้แบบรีดหน่อย เพื่อที่จะได้เห็นหน้าผ้านะคะ ลูกค้าจะได้เห็นหน้าผ้าเนาะ เพราะว่ามันอยู่ในกระสอบเนาะจริงๆงานป้ายจับมือคือเขาพับมาแม่ ผ้าสะอาดมาก ดูลูกค้าใส่เสื้อสีขาวเทสกับตัวไหนคือสวยเลย นี่กี อึ๊บอึ๊บอึ๊บ นี่ค่ะ ลูกค้า อันแยกเหรอ
เป็นคล้าย
ดีดี นี่ลูกค้า หมดแล้วอันนี้ก็ใช่ไหมหรอใช่ไหมอ่ะโอเคค่ะลูกค้า เดี๋ยวเราจะมารีนินอีกหนึ่งรอบนะคะ เรารอบเราไปสามรอบแล้วนะลูกค้า สวยมาก ผ้าสะอาดค่ะลูกค้า ลูกค้าท่านอื่นนะคะ ถ้าอยากได้ลูกไปเปิดเองนะคะ ลูกค้าราคาปกติอยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาทค่ะลูกค้า สองพันแปดร้อย นะคะ ประมาณกี่ตัวคะพี่ ประมาณกี่ตัว
ร้อย
ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ บวกลบนะคะลูกค้า
ร้อยยี่สิบนะ
น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลนะคะ ตามหน้าผ้าเนาะ บางตัวหนักเบาไม่เท่ากันนะคะ ลูกค้า แต่ว่าได้ครบ สี่สิบห้า กิโลจ้า มา ตัวที่หนึ่งไม่ใช่ตัวที่หนึ่งดิ ตัวที่หลายตัวแล้ว อ่ะ
เดี๋ยวนี้นะจ้าให้เขาดูใกล้ๆ
ลูกค้าสามรอบแล้วนะ หนูเล่นดี
ให้เขาดู ใกล้ๆ
ดูความผ้า ลูกค้า ลูกค้าท่านอื่นนะคะ อยาก เอฟ ไปเปิดเองนะคะ ลูกค้า สองแปดจ้ะแม่ สองแปดนะคะ นี่ สีน่ารักมากลูกค้า อ่ะ ไป เดี๋ยวหนูให้ไปดู กันใกล้ๆนะคะ ลูกค้า พี่ถือกล้องให้หนูหน่อยค่ะ มาลูกค้าดูความ colorful คือแบบ
ไปไป
สีแปะถือให้หน่อย
ไป
ความ colorful ของผ้าคือ
ตัวนึง
สีเรียบร้อยโทนสะอาดแบบอยากได้แบบ ใส่ไปทำงานอะไรอย่างเงี้ย คือจริงๆมันใส่ไปทำงานได้ทั้งหมดเลยนะลูกค้า สีหลากหลายมากสำหรับป้ายจับมือนะคะ ตัวนี้เป็นกางเกงขายาวนะคะ เดี๋ยวหนูให้ดูภาพกันค่ะลูกค้า มา นี่ โอ้นะ ลูกค้าดู
เอาไป เออ
ความผ้า
ไปลง
สีแบบ colorful มาก
อ่า
ลูกกงลูกกวาด สีน่ารักสุดลูกค้า ไปค่ะ นี่ค่ะ ลูกค้า ดูดิ ความน่ารัก ลูกค้า ความสี ป้ายจับมือคือทำถึง ลูกค้าดูสีน่ารักมาก เดี๋ยวหนูจะพาไปดูสีแบบโทนเรียบกันอีกนะ มา มีทั้งยังไม่ได้ขึ้นราวด้วยนะคะ ลูกค้า เพราะว่าราวเราเอาไม่หมดนะ <laughs> นี่อาดู ลูกค้า ผู้ชายผู้หญิงใส่ได้หมดเลย ชายหญิงใส่ได้หมดค่ะแม่ ไม่ต้องวัดเอว ไม่ต้องวัดไซส์นะคะ แล้วก็ผ้าสวยตรงปกตามหนูแจ้งเลยนะ เปิดกระสอบกันเองได้เลย ไปลุ้นกันเองได้เลยค่ะ ลูกค้า มา
ไม่ติดอ่ะ
ลูกค้าดู สะอาดมาก
โอเค
รีดหน่อยสวยเลย มา จะหมดแล้วค่ะ
เอาให้หมดเลย
เอาให้หมดเลยใช่ นี่ลูกค้า
เอาเร็วๆน้อง โอเค
ดู ดู อ่ะ ลูกนี้สองแปดนะคะ ลูกค้า ป้ายจับมือค่ะ ใครสนใจนะคะ สามารถ เอฟ ได้เลยนะคะ แจ้งในเพจได้เลยนะคะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตไปไลฟ์ถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ